มันมันต้องอยู่แบบนี้แหละเฮ้ยมันมันเดี๋ยวหรือมันจะไปโรชาน
ไอ้เขาเจอฮะคนช้ามีหนึ่งคนนะฮะ
เฮ้ยหรือ โรชาน
แล้วดูฮะ
แล้ว บอลไปช่วยกดแบ็คกิ้งบาร์แบ็คกิ้งบาร์ ต้องเพนแล้วต้องเพนแล้วแม็กนัทร่วมมาได้สวยมากแต่บอลเฟเชอร์ไม่ได้หันกลับไปยิงจุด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 แล้วนี่ครับควีนออฟเพนสวยงามมากเค้กบอลเฟเชอร์ทิ้งเอาไว้ได้ตรงกลางปะทะกันเดือดมากผมแล้วสุดท้ายก็ตายไปสำหรับบอลเฟเชอร์และไลฟ์สตีลเลอร์ตอนนี้ดวงตายตามไปอีกหนึ่งคนแม็กนัทไล่ ไล่การที่วิไปไล่การที่วิไปหลับหลับทิ้งไว้หลับทิ้งไว้แต่เนี่ยครับผมนากาเซนไปฆ่าด้านหลังนะเราต้องดูตรงนี้จริงๆฮะตรงนี้โดนลุมกันเยอะไม่รู้จะตายเมื่อไหร่บนไป
ก็ตายเลย
เบนอินเวนทอนนะฮะจังหวะนี้ครับนาวิ่งเงิบครับต้องบอกว่าจังหวะนี้บนเฟชเชอร์ไล่คุยแล้วเพนมาได้ดีแล้วต้องชมแม็กนัท
ครับ แล้วก็มีการเก็บเจมส์ด้วยแล้วก็เรียบร้อยฮะเป็นทางไดดิ้งจะเก็บเจมไปแต่แม็กนัททำได้สวยฮะ
ต้องชมแม็กนัท สวยจริงๆฮะคือจังหวะแรกอะตัว key man ของทั้งสองทีมอะตายไปก่อนเลย
ใช่ฮะ
คือ
ไลซิเลอร์กับ
ไลฟ์ตีเลอร์นะกับ
โบนคริง
โบนเฟชเชอร์นะคือเดนดี้เองก็ทำได้ดีคือต้องบอกว่าตัว semi carry ของทั้งสองทีมเนี่ยเมพมากนะเพราะว่าทั้งควีนทั้งแม็กนัทป้อนให้ทีมได้ดีแล้วแต่ คือจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกว่าแม็กนัททำได้ดีกว่า
อืม
โบนเฟชเชอร์โหดกว่านะกาไซเลนโหดกว่าฮะ แล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่านากาไซเลนกับโบนเฟชเชอร์โหดสุดๆแบบนี้ครับผมเป็นเกมของทางฝั่งทีมเอ็มพายที่ดึงเกมกลับมาได้อีกครั้งครับผมแล้วได้เปรียบมากๆในตอนนี้มีการ warp ลงมาการ tower การเดนวิฟ warp ลงมานาการเซนยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับบ้านกดหลับทิ้งเอาไว้ อะไรจ๊ะ ซงไซเลน
อะไรพี่มันดับดับหลุดใช่ปะ
Na'Vi บวกเมื่อกี้จอดับครับพวก
โอ้โหนะ
เจ๊ง
ฮะ
กอกลับได้ไหม
มันดับครับ
ตอน Na'Vi ตายยกทีไม่เห็นไง
ดับไปดับมา
อืม
เฮิร์ต
เซ็งเป็ดมากฮะ
แฟนๆบอก แฟนๆบอกกอกลับเถอะ
กอกลับได้ครับได้ครับได้ครับ
กอกลับเลยจังหวะบวกเนี่ยตายยังไงไม่รู้เลยดับตอนบวก
จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เขา
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไกลมาก นี่เราเราใช้ skill ลูกมดฮะ ย้อนเวลา ulti
ที่เห็นที่เห็นอยู่ในจอตอนนี้ครับมันเป็นการเร่ง
ulti ลูกมด
เราเราจะเร่งภาพครับจริงๆมือมือเอสมันขยับช้ามากครับจริงๆมือเอสมันขยับช้ามากครับแต่ระบบถ่ายทอดสดมันเป็นการเร่งภาพของมันเองครับ
แล้วจะ ทำทำไม
ฮะ
กล้าเล่นนะมุกแบบนี้
นะฮะ
คือถ้าคนสติดี
มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ
คนสติดีเขาไม่ทำกันหรอกครับแบบเนี้ยเรื่องแบบเนี้ยจริงๆนะ
ฮะ อืม
สติ โอ้โหบอกบอก Mermaid ก็ลงทุนนะก็ก็ปกติก็อยู่ข้างบนก็หลับอะฮะไม่ค่อยทำอะไรแล้ว
เขานั่งรถมาจากหนองจอกเลยนะ
เออ ฮะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง smoke มาแล้ว smoke มาแล้ว
นี่ครับ
กลับมาดูกันอีกครั้งครับ ให้จอมันดับกันอีกครั้งฮะ
เออ
ให้จอมันดับกันอีกครั้งหนึ่งไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้นี่มาแล้วครับโบนเพชเชอร์ วนเฟชเชอร์ วนเฟชเชอร์ ไล่มาครับจังหวะนี้ slow ไหม
ฮะจะ slow เนี่ยอ่ะก็เวอร์ไปฮะ
นี่ฮะเป็นการ slow จากการถ่ายทอดสดครับ
ไอ้มืออะคือ เมื่อกี้
Radiant's middle tower is under attack.
ทำเท่า กันใช่ไหมทำเท่ากันเป๊ะเลยเออแต่มันอยู่ที่เวลาที่เราใช้ใช่ไหม
เท่ากันเท่ากันเป๊ะเลยฮะ ใช่ครับใช่ครับ
เออ
อ่าจังหวะนี้บนเฟชเชอร์ตามมาจุดหัวครับจุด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 แล้วเนี่ยผมตามจุดอยู่แต่เนี่ยพออยู่กันเยอะบนเฟชเชอร์บอกต้องยิงยิงยิงแล้วเพนดีกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยแม็กนัทกระทืบมาได้สวยครับผมบนเฟชเชอร์พยายามจะหันกลับมายิงครับแต่โดน Queen of Pain จัดการไปแล้วแม็กนัทก็อยู่ตรงนี้ช่วยกันสกรรมบน สกรรม Lifestealer ไปก่อนครับผมแล้วตอนนี้ครับผมก็ไล่การเดียนวิกันไปนะเมื่อกี้เราดูการเดียนวิไปดูคนนี้ดีกว่าฮะนากายเซเดนครับกดล็อกครับผมแล้วด้วยความที่มี gem เก็บ มดไปได้นะแม็กนัทตามมาเนี่ยครับการหลับของเบนอินเวนทอนครับผมทำให้สามารถฆ่าการเดียนวิปไปได้นะฮะ
มันตายไปสี่ตัวเลยฮะเหลือรอดแค่ Queen of Pain
Queen of Pain ตัวเดียวนะ คือที่ที่ได้เปรียบเนี่ยคือ Queen of Pain ฆ่าโบนได้ก็จริงฮะแต่ตรงนี้ครับโดนแม็กนัทกระทืบต้องชมแม็กนัทเลยจริงๆนะฮะ
ครับ ใช่ฮะคือ
อืม
ทำได้ดีฮะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีฮะทำให้ทีมอะสามารถฆ่าได้แล้วก็พลิกสถานการณ์นะกลับขึ้นมาให้ดีขึ้น
อืม อืม
นะแล้วตอนนี้ฮะเขาก็พวกเขาฮะก็กำลังจะไปเอาที่ tower ด้านซ้ายครับ
คือมันเป็นจังหวะเซอร์ไพรส์ไม่ได้เตรียมจะมาตั้งมือแม็กนาทออย่างนั้นก็กะจะศูนย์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 กะว่าเฮ้ยบนเฟเชอร์คงฟาร์มอยู่มั้งมาจุดคนเดียวที่ไหนได้
มากันยกหมู่บ้านฮะ
ยกหมู่บ้านน่ะนะ ก็เจอกรมประชาทัณฑ์กันเข้าไป
ใช่ฮะก็กรมประชา
Radiant's top tower is under
ทัณฑ์
อืมอืม
attack.
มันเป็นการควบคำฮะ
Radiant
ของแอดมิ
พวกความฮะ
นนะ
structures are fortified.
แล้วก็ตอนนี้ทางฝั่งทีมเอ็มพายก็ต้องบอกว่าได้เปรียบอย่างหนักครับผมนากาเซเลนเกิดสุดๆนะมีฮาร์ดมีเรเดียนกันเงินอีก สองพันสามร้อย จังหวะนี้ครับผมหลับ
หลับแล้ว <laughs> ก็หลับฮะเราเราเราต้องส่วนร่วมกับ skill ของทางด้านฮีโร่ฮะ
ใช่ครับ แล้วก็ว้าวกลับบ้านกันไปได้ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ เอา warp ดิ <laughs> เออ เห็นไหมเราเล่นได้อะเดี๋ยว
อืม
blink ด้วยฮะเดี๋ยวมี blink เดี๋ยวแอดมินจะกระโดดไปอยู่ข้างหลังจอฮะแล้วก็ blink อีกทีก็กลับมาหน้าจอฮะ
อืม
เออ เล่นกันไปฮะ
เนี่ยเขาบอกแล้วเขามาจากหนองจอกเมืองเมกก็บอกเนี่ย เขานั่งรถมาจากหนองจอกจริงๆนะ
ครับ เชื่อเขาไหมฮะ
และจังหวะนี้ควีนเพนมาครับมา
Radiant's top tower has been denied.
คิวเบนอิเลเมนทอน เบนยังไม่หลับหลับทิ้งเอาไว้การเดียนวิปมากับไลฟ์ติลเลอร์ด้านหลังมาด้านหลังแล้วสะบัดมาจังหวะนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทีมเอ็มพายด้วยครับ
ตาย
เรื่องมันเศร้า
ตายครับ
I do suffer
เศร้ามาก
นะ
fools.
เจอแก๊งแบบนี้
ใช่ครับมันโหดร้ายทารุณนะเป็นเหยื่ออารมณ์ก็คือเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้ตายเยอะฮะเลยต้องมาเอาคืนสักตัวครับ
กระซิกกระซิก อืม
แล้วคนที่โดนไปก็เบน
อืม ก็
ฮะ
ทางตอนนี้ทางทีม Empire ก็ได้เปรียบอยู่ก็จริงนะแต่โดน gank บ่อยๆก็ไม่งามเหมือนกันนะ เพราะถึงแม้ว่าบรอนเฟรเชอร์นะ
Radiant's bottom tower is under attack.
ฮะมีคลิกใหญ่แล้วฮะแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อสล็อตเพิ่มมาเดี๋ยวจะใส่เกียร์ดีฮะ ทำไมครับ
ตกใจฮะ Bone Fletcher ของเยอะมากฮะ
ครับ ผมตกใจตอนที่แอดมินหันหน้ามานี่แหละน่าตกใจกว่าอีกนะ <laughs> อยู่สองคนด้วยหลอนฮะเมอร์เมดก็หนีไปอยู่ข้างบนนะ
โหแล้วตอนนี้ครับไล่กระทืบคีบไล่กระทืบคีบดูเดือดมาก เกมมันยังคงนิ่งๆต่อไปฮะ
ครับทุกคนก็ยังในช่องแชทเรายังพูดถึงความเท่ของแอดเอ่อของเมอร์เมดนะที่ลงมาบอกเราฮะ
อืม
ครับ แอดมินคราวหลังเราเขาลงมาบอกเราไม่กอให้เนอะ
อืม
ใช่ไหม ไม่มีใครบอกแอดมินเท่ อะกอให้ด้วยอย่างเงี้ยไม่มี
Radiant's bottom tower is under attack.
แล้วก็ตอนนี้นะ ต่อตอนนี้นะ
ฮะ
Queen of Pain ออก Ghost Scepter มาฮะกำลังจะเป็น Ethereal Blade ในไม่ช้านี้แล้ว
ครับ
ส่วนทางด้านมด มี Radiant แล้วฮะ
ก็วิ่งนะ
ด้วง ด้วงยังไม่ได้ Ethereal Blade นะฮะ
ครับ
Guardian Whip พยายามจะออกฮิวครับผม ทางด้าน Undying ครับ โอ้โห มี item เพิ่มมา
Hand of Shadow ฮะ หม้อ อะ
item item เขาเยอะมากจริงนะ
ใช่อ่ะเป็นมี มีอะไรมีหม้อมีรองเท้าฮะมีข้อมือสองอันนะ
เบน เบนพยายามจะออก อ่า
ออกอะไรฮะ
Heaven Halberd ฮะนั่งนึกชื่อมันอยู่ฮะ
ฮะ
แล้วก็ Naga Siren ครับผม ตอนนี้มีดาบเพิร์กเพิ่มมา ดาบเพิร์กแมนต้าฮานะ ของไม่รู้จะฟูไปไหนฮะ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้โยกกันสักเท่าไหร่นะ คือคือดูเห็นเห็นเลยว่าเขาไม่ค่อยได้โยกจริงๆนะ คือจังหวะนี้ครับ
อ้าว
warp มาจะเก็บแม็กนาทอวีโนเพนโดนยิงเก็บไปได้ครับผมแต่เบนก็กำลังจะตายนากาเซเลนหลับไว้ไม่ทันฮะ ตายไปอีกหนึ่งตัว นากาเซเลนโดน stun จุดแล้วการได้วิบวับกลับไปได้ครับผม ตามจุดกันต่อไลฟ์ซิลเลอร์ตามตบตบตบล่างแยกนากาแม็กนัดกระทืบมาเก็บ ไลฟ์ซิลเลอร์ไปได้แล้วมด เดินเข้าไปโดนคิว
โดนจี้ฮะ
แล้วด้วง
โดนก็โดนจับฮะโอ้โหแล้วกด
หุยแล้ว Ghost Scepter หลบออกมาได้ครับผม เป็นเทคนิคนะครับ แล้วยิงมาอี
โอ้โห
triple kill ของโบนเฟชเชอร์ครับผม
แล้วทางแมกนัสฮะลากลากกระทั่งซากฮะ ด้วงตัวระเบิดไปยังลากซากมาอีกฮะลากซากมากระทายฮะ
damage บอบอครับผมสองร้อยสิบแปดกับร้อยสามสิบห้า
ครับ โหดจริงอะไรจริงอะตอนนี้ ถึงเจมเองแล้วด้วยฮะ
แล้ว
ฮะ
อะ
ก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ มาตายอีกเหรอฮะ
วึบ
ฮะ ตายไวมากฮะ คือซื้อเกิดมาแล้วก็ออกมาข้างหน้าแล้วก็ตายไปอีกครับ
แล้ว
โอ้โห
โล ชานเวอร์ชัน
Radiant's bottom tower is under attack.
ขอบชีสครับ โลชานเวอร์ชันขอบชีสกับบอลเบร เชอร์ที่
Radiant's bottom tower has fallen.
item ขนาดนี้ครับ
ใช่ฮะมันจะเป็นอะไรที่ สยองก้าว
Radiant's top tower is under attack.
ไหมฮะของทาง Na'Vi เจอเข้าไปแบบนี้แล้วก็ไม่น่าพลาดนะก็ เรียบร้อยฮะนากาเซนเก็บ
Roshan has fallen to the Dire.
แล้วชีสมาที่ โบนคริงฮะ หรือโบเฟเชอร์นี่
จังหวะนี้ฮะ ไม่ไม่พกเอชิสครับบอกว่ามันเสียของ
อืม
พกนี่ดีกว่า แล้วก็ไม่มีวงไม่มีวอร์ดแถวนี้ Bone Fletcher เดินผ่านวอร์ดมา พยายามจะมาหา Life Stealer Life Stealer ยิงนกทิ้ง
Radiant's courier has been
โอ้โห
เลย
killed.
โหดฮะ
มันไส้จำได้นะว่าเคยฆ่านกเขาไว้ตรงนี้จำได้เนี่ยจำได้ตรงนี้เลยตรงนี้แหละแค้น
นี่ยิง ยิงนกกระจายฮะ
แค้นแค้นมาก เอ้ย
นี่ยิงนกกระจายฮะ
เอ้ยเจอเป็นไงล่ะโดนบ้างเจ็บปะล่ะ เอ้ย เอ้ยเราเรามีส่วนร่วมกับทีมเอ็มไพมากเกินไปมั้ย
ทำไมฮะ
เอาเอาแฟนนาวีเขาเยอะเลย
ดูเหมือนสะใจนาวี
<laughs> เหมือนเหมือนจะสะใจออกนอกหน้าตานะ
เออ นะฮะทีมนาวีก็ส่งพัสดุฮะ มาเป็นหัวแมว
แล้วก็ตอนนี้ผมพยายามจะขึ้นบ้านมานะ
ครับ
โอ้ยแล้ว Bone Fletcher จุดจุดยิงเนียนๆจุดยิงเนียนๆ
Radiant structures are fortified.
ทางนาวีก็กันบ้านนะ stun ปล่อยปลวกมาปลวกมากัดปลวกจะมดมากัดแล้วนากาขึ้นไปสับ tower อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วแล้วกำลังจะ เสีย barracks ทางฝั่งนาวียังไม่มีการต้านทานแล้วมีการ
Radiant's middle tower has fallen.
Hex Bone Fletcher เกิดขึ้นสะบัดมาแต่ก็ยังไม่ตายนากาจะเล่นสับเสีย barracks ไปหนึ่งเลน แล้ว
Radiant's middle
ดวงเดินมาดวงเดินมาหาแต่ไม่มีใครยิงเขาเลยแล้วกูจะตายนากาจะเล่นกดหลับแล้วก็
fallen.
ยังไงครับหลับแล้วก็สับสับสับแล้ว Lifestealer ตายไปอีก Queen of Pain กรีดมาเก็บหนึ่งแล้วโอ้โหต้องเพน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 นากาเซเลนเกิดมาครับ
โบเฟเชอร์ตายไปแล้วฮะ
แล้วตอนนี้ครับผมเชื่อมมาล็อกไว้ได้เก็บไปได้อีกสองศพครับผมยังไงครับนากาเซนต้องเพนแล้วต้องเพนแล้วแม็กนัทพยายามจะหนี Queen of Pain Queen of Pain Queen of Pain ลึกเกินไปลึกเกินไปลึกสุดใจนากายังไม่กลับนากายังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับใช่ไหมแกยังไม่กลับใช่ไหมแกต้องตาย
ก็ตายไป
แล้ว เป็น triple kill ของผู้เล่นสุดเทพของนาวีครับผมจังหวะนี้
น่าคือ
Light of Heaven
เมื่อกี้ใช่แล้วไม่เป็นเหรอหน้าด้านฮะแอดมินหน้าด้านฮะ
นี่ดู ดูนี่
ใช่ฮะ
นี่
โอ้ย <laughs> เป็นจริงด้วยโอ้โหจังหวะนี้ฮะ คือตอนแรกอะเห็นว่าจังหวะที่เขาไปคิวทางด้านของโบนเฟเชอร์ฮะแล้วเขาก็กลับมาคิวสองตัวครับแล้วสุดท้ายฮะก็ triple kill ครับ
Light of Heaven ครับจังหวะนี้ทำให้นาวีผมจากเสียหนึ่งมาแหลกบีบให้ทางฝั่งทีมแพ้ต้องจ่ายเกินมาครับผมเป็นผลงานของ
หลอกฮะ
Light of Heaven ครับผม
คือคนนี้คนเดียวเลยใช่ไหมที่ทำผลงานได้ดีขนาดนี้ฮะ
ใช่ครับผม ไม่ใช่คุณนพเที่วิ่งไปเปิดดีรอบเป้าดีทำให้ทางฝั่งทีมเอ็มไพต้องยื้อจังหวะปะทะจน มดยิงฟรีจนตายไปเนี่ยเป็นผลงานของ Light Light of Heaven ล้วนๆครับผม
ครับ เป็นการ last shot steal kill ที่สวยงามของ Light of Heaven นะคือผู้ชายคนนี้คือถ้า
ครับผม การล่อเป้าของ Queen of Pain เนี่ยไม่ไม่ได้มีสาระอะไรเลยครับผม
การการฝึกฝนให้ตายเนี่ยก็ทำไม่ได้นอกจากใช้สัญชาตญาณที่อยู่ภายในในการ last shot แบบนี้
ฮะ ฮะ
ต้องชมจริงๆนะว่าเขาเทพจริงๆนะ
ฮะ ฮะ
คือซึ่งทำให้นิสัยนี้มันซึมซับมากับแอดมินด้วยเลยชา steal kill
Double damage.
ชื่นชมกันพอยัง
ต้องต้องชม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 คนนี้
โอเค นี่คนเดียวนะนี่ถ้าเป็นคนอื่นฆ่านี่ไม่มีนะไม่มีได้ชมขนาดนี้
ส่วนหนึ่งเพราะออร่าเรเดียนด้วย
ฮะ
มันถึงได้จังหวะไม่
<laughs> แต่ก็ต้องชมนะ
นะ Queen Queen of Pain นี่เดินมาล่ออย่างเท่อะแบบยึกยักยึกยักอยู่กันสองสามตัวเนี่ยโอ้โหพยายามจะ
เออ
จัดการ Queen of Pain ปุ๊บปุ๊บย่อๆปุ๊บตามเก็บหมดผลงานของ
ครับ
Light Light of Heaven ทั้งนั้นนะฮะ
นะ
เออ อืม
ก็นั่นแหละฮะต้องชื่นชมฮะ
อืม
ตอนนี้ฮะทางฝั่งของทีมแวมไพร์เนี่ยเกิดมาครบแล้วฮะ ก็ต้องดูฮะว่าจะดันตรงกลางต่อเลยไหมแต่ว่าตอนนี้ฮะทาง Queen of Pain วิ่งมาแล้วก็มี Lifestealer สิงมาพร้อมกับมากับใครฮะ
เฮ้ยบิงมาจังหวะนี้เฮกได้อย่างสวยงามแล้วจะเก็บ Bone Fletcher ไปก่อนแต่นักการสลับไว้ได้ฮะ หลับไว้ได้สวยงามมากแล้วตอนนี้อยู่กันทั้งทีมจะบุกสวนหรือเปล่าแล้วนี่ฮะไปโดน stun ของนิกแอสซัสซิน เบนลิมิทอนก็ติดหลับไป Bone Fletcher ยังไม่ยอมกดชี้ยังไม่ยอมกดใช้ ulti ulti ก็ว่าง skill ก็ว่างอะไรก็ไม่ใช่ทั้งนั้น ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่เดินไปกิน creep
ไม่เอาฮะ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้วกินแล้วเขาไปกิน creep มาแล้วเออนี่
กินแล้วเหรอฮะ
cooldown มาแล้ว cooldown มาแล้ว กินมันแล้วนะครับตอนนี้ฟื้นเลือดขึ้นมาแล้วก็มี Monkey King Bar ครับผม
ทำหน้ากุ้มกิ่มนะแอดมิน
อะไรฟะอ๋อไม่ใช่เฟ้ย
แอดมิน เออ
เชียร์ไอดอลไอดอลเข้าใจว่าไม่อะไรเคยเห็นแล้วแฟนไฟแฟน
เออ นะ
Light of Heaven น่ารักมากน่ารักมาก
ใช่ครับ ซึ่งแอดมินก็เกลียดแฟนของฮะไม่ใช่แบบนี้
ถุยไม่ใช่เฟ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
นะเฮ้ยน่ารักจริงน่ารักจริง สักวันเราจะต้องมีแฟนน่ารักน่ารักอย่างนั้นบ้าง
อย่าง Light of Heaven ให้ได้
ถุยนะฮะ
ก็ไม่มีแฟนน่ารักเหมือน Light of Heaven ให้ได้
แฟนของ Light of Heaven เออนะอย่าบอกว่าเหมือนอะไรนะ
เออไงเออ นี่เข้าใจตลอด แม่ แล้วตอนนี้ฮะจ้วงครับ วินวอล์กมาเหมือนจะเจอฮะจะเจอหนึ่งคนแต่ข้างหลังมันอยู่ครับไม่เห็นข้างหลังโดน
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยการเดียนวิบวับการเดียนวิบวับมาแล้วยังไงดวงตายไปก่อนการเดียนวิบวับมาเกอร์หรือเปล่าเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สาม
โอ้ เป็น <laughs> เป็นการเอาแข่งขันคนละมา
โปรโมชั่นวันนี้ครับผมซื้อด้วงแถมการเดียนวิบครับผม
ครับ
นะฮะ
โอ้ต้องบอกว่าตอนแรกคือ ด้วงเนี่ยเขามาไม่เห็นนะนี่ว่าอยู่ตัวเดียวแล้วการที่มิช่วยวาร์ปมาช่วยฆ่าครับแต่พลาดฮะ
เจ๊งครับแล้วอ้าว ยังหนี
เงือบฮะ
เงื้อมา
เขินเขิน
เขินเลยทีเดียวเขินเขินเลยอ่ะโอ้ยอาย
ต้องเขินนะวิ่งหนีเขิน จะมา เอาแล้ว
Radiant's middle barracks are under
ไม่เจอ
เฮ้ยเขาก็มาเอาบาแหลกตรงกลางครับผมแล้วไหลมา
attack.
ทางด้านซ้ายฮะนา
Radiant's middle
วีตายหนึ่งตัวนิกแอสซัสซินจ่ายเกิดมาครับผมนากาเซนลงด้านล่างเพื่อนที่เหลือไปด้านซ้ายครับผม
has fallen.
แล้วก็ยังไงครับยังไงครับทางนาวียังมีการป้องกันเสีย tower ไปแล้วบนเปเชอร์ยืนยิงได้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 แล้วด้วงย้อนเวลากลับไปฮะเนี่ยครับแล้วนี่กดชี้กลับมาบ้างมีการกดหลับจากด้านหลังแต่ไลฟ์ตีเลอร์บอกไม่สนใจไม่สนใจแม็กนัทกระทืบทิ้งเลยครับผมกระทืบทิ้งอย่างนี้ผมบนเปเชอร์จุดจุดไลฟ์ตีเลอร์จุดไลฟ์ตีเลอร์จุดไลฟ์ตีเลอร์แล้วตอนนี้ควีนออฟเวท ulti มาเก็บไปได้หนึ่งสองแล้วตอนนี้ครับผมยังไงไลฟ์ตีเลอร์ยังตามตบอยู่ศพที่สามของเขายังคลานต่อไปคลานต่อไปสู้ต่อไปไลฟ์ตีเลอร์แต่เจอหลับครับจังหวะนี้ฮะแล้วจังหวะนี้นากาเซเลนก็
โอ้โดนหลับ
สิ้นชีพ
ครับก็เป็นควิลเพนนะที่เล่นแอนดี้ฆ่าไปฮะแต่ละเขาเล่นเกือบจะมา last shot ได้อีกครั้งฮะแต่ก็ไม่ได้ฮะ
ตายกันไปสี่ตัวครับผมแล้วตอนนี้ยังไล่ล่าเบนอิเลเมนทอนอยู่ตบตบตบแล้วก็ตบครับตอนนี้ตายกันยกทีมครับงานเข้าแล้วครับทางฝั่งทีมเอ็มพายฮะ
ตายฮะ
จากจะได้จะได้ครับผมจากจะได้จะได้ครับผม
แต่ tower เขาก็ได้แล้วฮะทางด้านซ้าย
คือ จังหวะเมื่อกี้ต้องต้องบอกว่านายกายเซเลนรีบใจร้อนหลับไปหน่อยแม็กไนท์ก็รีบกระทืบแล้วเก็บ
ครับ ใช่ฮะ
เก็บ Lifestealer ไม่ได้ฮะแล้ว Lifestealer double kill
ย่ามใจไป นิดนึงฮะคือจังหวะนี้
แล้วต้องโหต้อง boost ฮะ ต้อง boost ฮะต้อง ต้องซิ่งแล้วนะ ไม่มีจ่ายเกิดกันด้วยครับเจ๊งแล้วครับไม่มีจ่ายเกิดนะ
คนที่จะได้เกิดมาก็เป็นทางด้านของงานไดอิงฮะที่จะเกิดมาก่อนฮะแล้วคนที่จะตามมาก็จะเป็นแบงค์คอ แต่ว่ามันจะทันหรือ
Dire's middle tower is under attack.
เปล่าเพราะว่า tower ตรงเนี้ยมันกำลังจะเสียแล้วดูฮะอันไดอิงวิ่งมาโดนเทคโดนเทคไว้โดนจิ้มจิ้มจิ้มโดนตบโดนตบแล้วก็ตายฮะ
Dire's structures are fortified.
มาตัวเดียวไม่คุ้มเลยครับจังหวะนี้อันนี้ยิ่งจ่ายเกินมาอีกฮะเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
Dire's
ไม่ได้ต้องจ่ายเกินมาแล้วตอนนี้พยายามจะเกิดมาแต่ว่าทางฝั่งนาวีได้คืนแล้วครับหนึ่งเลนได้คืนหนึ่งเลนเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันเดยิ่งโผล่มาจังหวะนี้อยู่กับแม็กนัทอยู่กับนากาเซนแล้วไหลมาด้านขวากันต่อครับแล้วนากาเซนกดรับไว้แม็กนาทอแม็กนาทอแม็กนาทอ
อ้าว
รอ cooldown ulti อยู่นะฮะไปมุดอะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้ครับแต่เขามี blink อ่ะแล้วรวมมาจังหวะนี้ช่วยอันไดอิงไว้ไม่ทันแต่ทางฝั่งไลฟ์ซิเลอร์ตายเหมือนกันด้วงตายไปนากาไซเลนนากาไซเลนนากาไซ เลนนากาไซเลนนากา
Dire's bottom tower is under attack.
ไซเลนนากาไซเลนนากาไซเลนไม่
ทำไมต้องร้องไห้อย่างนี้ มันเสียใจแล้วโบนคิง ไปฆ่า
double kill
ไลท์ซีเลอร์กับ พี่เวอร์ไป
ไลฟ์
ทำไม
Light of Heaven ตาย
มันเศร้ามันซึมมันเสียใจ
แล้วอารมณ์มันเปลี่ยนกลับมาทางฝั่งทีมเอ็มพายกันอีกแล้วครับผม
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน คือ
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันนี่
ไม่รู้จะเซ็งเศร้าจะเสียใจจะดีใจจะร้องไห้จะน้ำตาไหลจะหัวเราะตรงไหน มันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาฮะแล้วก็
ขออภัยขออภัยพี่เฟอร์รี่ด้วยนะ
เออ คือที่ไม่ได้ดูโบนไม่ใช่เลยฮะมันเสียใจแล้วมือมันหลุดเมาส์ฮะ
อืม
แล้วมันไปไกลเลยฮะ
จังหวะนี้ครับโบนเฟชเชอร์ก็มีเหมือนเดิมครับแต่เงินเก่งสองพันสี่
ครับ
Light of Heaven กำลังจะได้ hard ครับผม สกอร์ตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าทางฝั่งทีมเอ็มพายยังได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับผมเพราะฮีโร่ของเขาเป็นฮีโร่
ครับ
late ด้วยนะยืนตำแหน่งดีๆนะโอกาสฆ่าค่อนข้างสูงครับผมโบนเฟชเชอร์ก็พยายาม
ก็นากาไซเรนมีบัตเตอร์ฟูรี่บัตเตอร์ไฟฮะ
ยังยังยังอ๋อมีมีแล้วมีแล้วเออ
มีแล้ว โอ้โห
โอ้แล้วของมาขนาดนี้แล้วเนี่ยขึ้นไปเกียนแต่ไม่น่าเอาตัวจริงขึ้นไปฮะจังหวะนี้เอาตัวจริงขึ้นไปจะเอาจะเอาแต่ก็โดน
ไอเทมมันเยอะไปไหนอะ
Ghost Scepter กดหลับมาผมกดหลับมาพยายามจะเพ่นหนีแต่ไม่มีใบวาร์ป พวกแกก็วิ่งไล่เข้ามาเลยครับ
Radiant's bottom barracks are under attack.
วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนี่ครับเบนพยายามจะมาช่วยชีวิตนากาไซเลนพยายามจะมาช่วยชีวิตนากาไซเลนพยายามจะมาช่วยชีวิตนากาไซเลนนากาไซเลนก็
ตาย
ตายเอ้ยยัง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 แม็กนัทลุกไม่ได้อีกแม็กนัทลุกไม่ได้อีกโอ้โหวินาทีนี้ต้องชมแม็กนัทจริงๆเลยครับ
โอ้ โคตรหล่อฮะแม็กนัท
แต่นากาเซเลนก็
มาช่วย ติดพิษหรือเปล่าฮะ ตายไหมฮะ
Queen of Pain ครับพี่ของ Queen of Pain ครับ
ครับ
แล้วจังหวะนี้นากาเซเลนยังไม่จ่ายเกินมาการเดียนวิปรอว่ากำลังจะกลับมากำลังจะกลับมาทางฝั่งทีมไทยก็ต้องเพนฮะ อือหือจังหวะนี้ต้อง จูบปากแม็กนัทเลยฮะ
Dire's top tower is under attack.
ยอดฮะ โคตรหล่อจริงๆฮะแล้วสามารถทำให้ทีมฆ่าได้สองตัวด้วยครับ
แล้วจังหวะนี้แกเก่งนักใช่ไหมพยายามจะไปฆ่าอันไดอิงอันไดอิงกดเบเบลมาแต่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยฮะ immune magic กันทั้งแก๊งครับผมแล้วโล
Did you forget your safe word?
ชานดันเกิดพอดีอีก นะสวยซับสวยซ้อนสวยซ้อนเงื่อนนากายังไม่เกิดอันไดอิงตายแถมเสียเอจิตขอบชีสฮะ
ครับ ใช่ฮะ แล้วโดชานเกิดได้พอดิบพอดีฮะในจังหวะนี้เดินผ่านมามันเกิดพอดีเลยครับ
Roshan has fallen to the Radiant.
มันโดนนะแล้วดูครับ คนที่เก็บไปก็เป็นทางด้านของไลซิเลอร์ฮะ
คือนะ โลชานมันเกิดพอดีพอดีกันจังหวะที่นากาเซนตายกับอันนี้อิงตายพอดีฮะ
แล้วตอนนี้นะทางด้านไลซิเลอร์เนี่ยมีเป็นแอสซาลแล้วนะ เพิ่มมาแล้วฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วจังหวะนี้ผมโบนเฟชเชอร์ก็โดนคิวไปครับ เจ๊งครับ เจ๊งครับอย่าง
Dire's top tower is under attack.
นี้เจ๊งครับบนเฟชเชอร์ใจเกินมา
Dead.
โกสเก็ปเตอร์ได้จริงแต่นาวีอยู่กัน สี่ตัวและไลท์ซิลเลอร์ยังอยู่ครับแล้วก็
Dire's top tower has fallen.
เสียบาแลกไปฮะ
Dire's top barracks are Dire's top barracks has fallen.
เกมพลิกกลับมาเป็นทางฝั่งนาวีฮะที่ได้เปรียบอยู่เล็กน้อยแล้วตอน
Dire's top
โอ้
นี้ฮะ
barracks has fallen.
ยมันมันอะไรกันนักกันหนาฮะ นาวีได้สองเลนกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกแล้วครับผมนากาเซเลนจริงๆถ้าเกิดเขาไม่เอาร่างร่างจริงไปตรงนี้นะมันจะไม่ยืดเยื้อมาถึงตรงนี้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 และไม่ยืดเยื้อมาถึงตรงนี้
ใช่ฮะ ครับ พลาดครั้งเดียวฮะมันก่อผลมายาวเลยฮะ
อย่างที่คุณจิรศักดิ์บอกเลยครับ
ครับ เผ็ดจริง
ขอน้ำหน่อยเผ็ดเผ็ดมากพลิกไปพลิกมาเลย
จริงอ่ะ เหมือนเศร้า มีทุกอารมณ์อะแล้วตอนนี้ฮะ ทางฝั่งของทีมไพ่เกิดครบแล้ว แล้วก็รวมตัวกันแล้วอะ
อืม
ที่ตรงด้านเลนกลางอะ
คือเนี่ยครับ
แล้วก็ถอยอีกอะ
เดนนี่เขาบอกว่าการเล่นช่วงท้ายเกม
ครับ
มันก็เหมือนกับ โยนหัวก้อย ไม่มีใครรู้ว่าจะออกอะไรแต่ใครพลาดก็แพ้เลย
ฮะ
เพราะฉะนั้นรีบๆจบตั้งแต่ช่วงกลางเกมเถอะมันจะไม่ไม่ทรมานเสียงคนพากย์
ไม่ต้องยืดเยื้อ เขาบอกงี้เลยเหรอ
เออเขาบอกเลยต้องรีบจบเกมเถอะมันจะได้ไม่ทรมานเสียงคนพากย์ฮะ
โอ้โห นี่เขาเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา ห่วงใยดูแลแอดมินขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ดูมีประโยชน์ความสำคัญกับเขามากเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็
กล้าเอ้า
เจอแก๊งตายไปครับ
ครับ ทางด้านของนี้ก็
ก็เนี่ยครับ ช่วงท้ายเกมมันอย่างนี้ครับอยู่ๆจะโดนก็โดนแล้วทีมเอ็มพายครับผมก็ได้ใจยาวใจใส่เขาเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยมาแล้วครับโบนคลิงส์เจอสองตัว เดิน survey ให้เพื่อนพยายามจะหาเหยื่อสไลด์มาจังหวะนี้กระทืบแล้วจุดใส่หน้าเลย จะฆ่าได้บอลแล้วเนี่ยควีนออฟเพนมาเฮกไว้ได้แต่ว่าไลท์ติเลอร์ก็ตายเสียเอจิสอยู่ดี ตอนนี้ยังลุมกันอยู่ครับ อันไดอิงกดแปลงร่างมา ยังไงยิงจุดจุดยิงจุดยิงจุดยิงแต่เนี่ยครับผมยิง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 ควีนออฟเพนมา ulti ใส่หลับใส่ทางฝั่งอันไดอิงไดอิงโดนหลับใครก็ไม่รู้ครับผมแล้วตอนนี้ครับยังยิงกันอยู่ แล้วนิกแอสซินมา stun ไม่ได้สวยครับผมเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักแม็กนาทอเจ็บหนักตายไป แล้วนะคาซิน
หลับ
มาหลับตอนเขาตายกันไปสี่ตัวครับผม
หลับช้าต้องบอกอย่างเงี้ยเพื่อนตายไปหมดแล้วแล้วเมื่อกี้ฮะทางฝั่งวีเวอร์ฮะมาฆ่าบนเฟชเชอร์ไปก่อน ฮะ
Dire's middle tower is
แล้วก็ตอนนี้นากาเซนยังโดนไล่อยู่แล้วเจอเฮกมา
ค่อนข้าง สบาย
ก็ต้องกล่าวคำว่า จี จี ครับผม
กลับครอกเลยฮะ ตายเลยฮะแล้วดูครับ ตายยกทีมแล้วซื้อเกิดนะนากาเซเลนแต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้เพราะเขาอยู่กันครบแล้วตอนนี้มานั่งสับสับสับแล้วก็เนียซินนะ
Dire's middle tower has fallen.
stun ไว้แล้วดูครับ มาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ Queen of Pain แต่ว่ากด Ghost ไปฮะแล้วตอนนี้ก็ถอยครับ
เชื่อมแล้วก็ฟื้นเลือดกันไปโอ้โหบูทกันใหญ่เลยแล้วจังหวะนี้นากาเซนก็ต้องบอกกล่าวคำว่า
จี
เจ๋งจ้าอ่า
เรียบร้อยฮะทาง ฝั่งของทีมเอ็มพายเนี่ยกล่าว
Dire's middle tower has fallen.
จีจี ไปแล้วฮะ แล้วก็ออกไป
Dire's ancient is under attack.
แล้วครับเรียบร้อยฮะ ก็เป็นชัยชนะฮะของทางทีม Na'Vi ซึ่งเกมนี้ต้องบอกจริงๆนะว่าเริ่มเกมตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าใครชนะมาเก่ามาเห็นผู้ชนะ
อืม
Dire's ancient is under attack.
จริงๆเนี่ยก็คือตอนเมื่อ ตะกี้ไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ครับผมคือจริงๆจังหวะนี้เนี่ย Na'Vi เองก็เล่นดีมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นความผิดพลาดของนากาเซเลนมากกว่านะ
Dire's Radiant
โอ้โหแล้วเรนดี้เขาคิว
ครับ ยี่สิบสอง kill บนคิงก็ไม่ใช่น้อยนะสิบห้า kill เขาแบ่งปันไปกับทางด้านของนากาเซเลน นะ
นะฮะ โอ้โหนะ
ใช่
สุดยอดมากครับผมขอขอบคุณคุณวินดี้มากฮะ
ครับ ก็ขอบคุณนะที่มีเกมมันๆมาให้เราได้ถ่ายทอดสดมาให้ได้นะ
ที่ให้เรามาแหกปากแหกคอ นะฮะ ทำให้ยอดเราถึงสี่ร้อยด้วยวันนี้
ใช่ครับก็ถือว่าคุณวินดี้ละกันนะวันนี้ค่อนข้างจะหล่อเลยทีเดียว
อืม อืมครับผมนะก็ขอขอบคุณ Light of Heaven ครับผมสำหรับจังหวะ triple kill สวยๆจังหวะนั้นนะครับผม
แต่เดี๋ยวก่อน
ขอขอบคุณเมอร์เมดที่ลงมาให้
ฮะ
ช่วยเราฉาย replay ซ้ำอีกรอบผมขอบคุณคาสตูนครับผมขอขอบคุณทั้งสามร้อยแปดสิบหกคนที่วันนี้ต่อให้เราจะหลุดกันไปกี่รอบก็ยังอยู่ดูเราจนจบ
ใช่ครับ
เอ่ยชื่อไม่หมดจริงๆนะขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ
ครับ
อย่างเป็นทางการเลยอัญชลี
ขอบคุณตัวเองฮะ
วันทา อภิวาท